สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้คุณครูจะมาพานักเรียน อ่านหนังสือมานะมานีป หก บทที่ห้าเรื่อง ฤาษีแปลงสาร เราไปอ่านกันเลย สามจอกสี่จอกกรอกเข้า เมรีขี้เมาก็หลับไป เสียงน้องของปิติตะโกนร้องเป็นทำนอง เพลงกลับไปกลับมาหลายครั้ง จนมานีชูใจดวงแก้วและสมคิดซึ่งนั่งดูปิติแปรงขนเจ้านินอยู่ สงสัยว่าน้องของปิติร้องเพลงอะไรจึงถามปิติ ปิติตอบว่าตั้งแต่น้องของเขาไปดูละครลิงมา ก็ร้องอย่างนี้ตลอดวัน ยายบอกว่าเป็นบทร้องของละครลิง เรื่องพระรถเมรี เพื่อนๆอยากให้ยายเล่าเรื่องให้ฟังปิติจึงรีบแปรงขนเจ้านิน จนเสร็จแล้วพาเพื่อนๆขึ้นไปหายาย ยายกำลังเด็ดผักตำลึงไว้แกงเลียงและแกงจืด พวกเด็กๆจึงเข้าไปช่วย ครู่เดียวก็เสร็จพอเสร็จแล้วมานีจึงเข้าไปประจบขอให้ยายเล่าเรื่องพระรถเมรีให้ฟัง ยายเต็มใจที่จะเล่าเรื่องต่างๆให้ลูกหลานฟังอยู่แล้ว จึงบอกให้ปิติไปหยิบหนังสือพระรถเมรีมาให้ เผื่อหลงลืมตอนใดจะได้เปิดทบทวนความจำ ยายเล่าว่าพระรถหรือพระรถเสนเป็นลูกของนางเภากับพระรถสิทธิ์ นางเภามีพี่สาวสิบเอ็ดคนจึงมีคนเรียกพวกนางว่านางสิบสอง เมื่อพวกนางยังเล็กได้พลัดพรากจากพ่อแม่ นางยักษ์ซึ่งแปลงร่างเป็นคนเก็บไปเลี้ยงไว้ นางยักษ์แปลงรักพวกนางสิบสองมาก ต่อมาพวกนางรู้ว่ามาอยู่ในเมืองยักษ์ก็มีความกลัว จึงพากันหลบหนีไป นางยักษ์โกรธมากผูกพยาบาทไว้ว่าจะต้องตามทำลายล้างให้ได้ แล้วตั้งใจคอยฟังข่าวนางสิบสองอยู่ทุกคืน นางสิบสองหนีมาถึงเมืองของพระรถสิทธิ์ และได้เป็นชายาของพระรถสิทธิ์ทั้งสิบสองคน นางยักษ์ได้ทราบข่าวเห็นเป็นโอกาสจะได้แก้แค้น ครับในหนังสือก็มีรูปภาพเมืองของพระรถสิทธิ์ที่นางสิบสองได้มาอยู่แต่งงานเป็นชายาอยู่ที่นี่นะครับ ก็สวยดีนะ อ่า เนื้อหาต่อมาก็จะบอกว่า จึงแปลงร่างเป็นนางงามมาทำเสน่ห์ให้พระรถสิทธิ์หลงไหล ก็คือนางยักษ์นะครับ แปลงร่างเป็นนางงามมานะ และยุยงพระรถสิทธิ์ให้สั่งเสนา ควักในตาของนางสิบสองออกเสีย เสนาควักในตาของนางสิบเอ็ดคน ยกเว้นนางเภา เสนามีความสงสารจึงควักออกเพียงข้างเดียว แล้วขังนางสิบสองไว้ในอุโมงค์ ส่วนในตาของนางสิบสองนั้น นางยักษ์แอบส่งไปให้นางเมรีลูกเลี้ยงของนาง เก็บไว้พร้อมกับกำชับไม่ให้บอกใคร ขณะนั้นนางสิบสองกำลังมีครรภ์ ได้รับทุกขเวทนามาก เมื่อคลอดลูกออกมาลูกก็ตาย เหลือลูกนางเภาน้องสุดท้องคือ พระรถเสนคนเดียว พระรถเสนโตขึ้นก็ออกจากอุโมงค์ไปเที่ยวจนได้ลูกไก่ตัวหนึ่งซึ่งหลุดตกลงมาจากปากเหยี่ยว พระรถเสนเลี้ยงลูกไก่จนโตจึงพาไปท้าพนันชนไก่กับชาวเมืองได้รับชัยชนะทุกครั้ง ของเดิมพันที่พระรถเสนเรียกร้องเมื่อได้รับชัยชนะ คืออาหารสิบสามห่อสำหรับตนและแม่กับป้า พระรถเสนหาเลี้ยงแม่กับป้าด้วยการท้าพนันชนไก่เรื่อยมาจนใครๆ พากันเลื่องลือถึงความเก่งกาจของไก่พระรถเสนไปทั่วเมือง นะครับ นี่คือรูปของแม่กับป้าและก็พระรถเสนที่อยู่ในอุโมงค์นะครับ สวยดีนะรูปภาพ นางยักษ์แปลงได้ยินข่าวก็รู้ว่าพระรถเสนเป็นใคร จึงคิดจะกำจัดเสีย นางแสร้งทำเป็นป่วยและทูลขอให้พระรถสิทธิ์ใช้พระรถเสนไปเอายาชื่อมะม่วงหาวมะนาวโห่ที่เมืองของนางมารักษาจึงจะหาย พระรถสิทธิ์ทรงทำตามนางยักษ์แปลงต้องการทุกประการ นางยักษ์แปลงชี้ทางที่จะไปเมืองของนางให้และมอบสารตราให้พระรถเสนนำไปส่งให้นางเมรีลูกเลี้ยงของนางด้วย พระรถเสนได้ ไม่มีโอกาสที่จะล่วงรู้ความในสารนั้นเลย เพราะนางยักษ์แปลงผนึกกล่องสารอย่างดี พระรถเสนทูลขอร้อง พระรถสิทธิ์ ให้ทรง ช่วยดูแลแม่และป้าของตนด้วย พระรถสิทธิ์ทรงรับคำพระรถเสนได้ม้าวิเศษจากพระอินทร์ จึงสามารถเดินทางไปเมืองยักษ์ได้ ระหว่างทางพระรถเสนหยุดพักค้างคืนที่อาสมพระฤาษีตนหนึ่ง พระฤาษีตนนี้มีฌานแก่กล้า และกอบด้วยเมตตาธรรม เมื่อพระรถเสนเล่าสาเหตุที่ตนจะต้องเดินทางไปยังเมืองดังกล่าว พระฤาษีก็ยังรู้ทันทีว่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างไร ดังนั้นเมื่อพระรถเสนนอนหลับ พระฤาษีจึงเปิดศาลนางยักษ์ออกดู ก็เป็นจริงตามที่พระฤาษีคาดคะเน คือนางยักษ์เขียนบอกลูกเลี้ยงของนางว่า ได้ส่งพระรถเสนมาให้เป็นอาหาร มาถึงกลางวันก็ให้กินพระรถเสนเสียในเวลากลางวัน มาถึงกลางคืนก็ให้กินในกลางคืน คำกลอนตอนนี้กล่าวว่า แม้นถึงกลางวันกินกลางวัน ถ้ามันถึงกลางคืนโดยถวิล จงให้พวกยักษ์หักคอกิน ในกลางคืนให้สิ้นอย่าเหลือเลย ก็มีรูปพระฤาษี แอบเปิดศาลของนางยักษ์อ่านดูนะครับ พระฤาษีสงสารพระรถเสน เพราะพระรถเสนเป็นคนดีมีกตัญญูต่อบิดามารดา จึงแปลงข้อความในสารเสียใหม่ว่า นางยักษ์ได้ส่งพระรถเสนมาให้เป็นสวามีนางเมรี มาถึงกลางคืนก็จงรับในเวลากลางคืน มาถึงกลางวันก็ให้รับในกลางวัน ดังคำกลอนว่า มาถึงกลางคืนรับกลางคืน แม้นงามชื่นถึงวันณโฉมฉาย จงรับกลางวันพรรณราย เป็นคู่เคียงโฉมฉายเจ้าเมรี พระฤาษีแปลงสารเสร็จก็ปิดผนึกสารตราไว้เรียบร้อยดังเดิม พระรถเสนตื่นขึ้นก็ลาพระฤาษีเดินทางต่อไป โดยไม่รู้ว่าพระฤาษีแปลงสาร เมื่อไปถึงเมืองนางยักษ์และนางเมรีได้รับสาร ก็มิได้เคลือบแคลงสงสัยแต่ประการใด เร่งรัดพิธีอภิเษกสมรสตามบัญชาของมารดาทันที ก็เป็นรูปภาพของพระรถเสนแต่งงานกับนางเมรีนะครับ พระรถเสนอยู่กับนางเมรีระยะหนึ่งก็รู้เรื่องราวทั้งหมด เพราะนางเมรีไม่รู้ว่าพระรถเสนเป็นลูกของนางสิบสอง จึงเล่าความจริงให้ฟังว่า นางเก็บในตาของนางสิบสองไว้พร้อมทั้งยารักษาตา ถึงแม้พระรถเสนจะรักใคร่นางเมรีมาก แต่ก็ไม่เท่าความรักที่มีต่อมารดา วันหนึ่งพระรถเสนชวนนางเมรีดื่มสุรา นางเมรีไม่เคยดื่มแต่ด้วยความรักที่มีต่อพระรถเสนเป็นล้นพ้น นางจึงยอมดื่มในที่สุดก็เมาแล้วหลับไป พระรถเสนได้ขโมยห่อในตาของนางสิบสอง พร้อมทั้งยารักษาตาและมะม่วงหาวมะนาวโห่ ขึ้นม้าวิเศษหนีกลับไปยังบ้านเมืองของตน นางเมรีตื่นขึ้นรู้ว่าพระรถเสนหนีไปก็ออกติดตาม แต่ตามไปไม่ทันนางเสียใจมากจึงกลั้นใจตาย พระรถเสนกลับมาถึงบ้านเมืองแล้วรักษาตาของมารดาและป้าจนหายเป็นปกติ นางยักษ์ทราบเรื่องเข้ามีความเสียใจจนหัวใจแตกสลาย พอนางยักษ์ตายเวทมนต์ที่ทำเสน่ห์ให้พระรถสิทธิ์หลงไหลก็เสื่อมคลาย พระรถสิทธิ์กลับมีพระสติดังเดิม จึงรับนางสิบสองมาเป็นชายาครองสุขสืบมา สามจอกสี่จอกกรอกเข้า เมรีขี้เมาก็หลับไป น้องของปิติร้องขึ้นอีกเมื่อยายเล่าจบ สงสารเมรีจัง มานีพูดด้วยน้ำเสียงเศร้าๆ ฉันคิดว่าพระรถเสนทำถูกแล้วนะ ปิติพูดชูใจดวงแก้วและสมคิดพยักหน้าเห็นด้วย ฉันก็คิดว่าพระรถเสนทำถูก แต่เธอลองบอกเหตุผลสิว่าทำถูกอย่างไร จะตรงกับที่ฉันคิดหรือเปล่า มานีถามปิติ ข้อแรกพระรถเสนต้องรักแม่มากกว่านางเมรี พระรถเสนเป็นคนกตัญญู เรื่องจะเพิกเฉยไม่ช่วยแม่และป้านั้นเห็นจะเป็นไปไม่ได้ ถ้าพระรถเสนบอกความจริงแก่นางเมรี และขอนัยตากับยารักษาตา นางเมรีก็คงไม่ให้ เพราะนางต้องรักษาคำสั่งของแม่ยักษ์ของนางเหมือนกัน ชูใจเสริม ปิติอ้างเหตุผลต่อไปว่า ข้อสอง ถ้าพระรถเสนมัวชักช้าอยู่กับนางเมรีต่อไป ไม่นานนางยักษ์แปลงจะรู้ความจริงแล้วจะต้องตามมาเล่นงานพระรถเสนอย่างแน่นอน จริงไหมจ๊ะเมรีเอ้ยมานี มานีค้อนขวับ อย่ามาเรียกฉันว่าเมรีนะ ฉันไม่ใช่ยักษ์และไม่ขี้เมา เพื่อนๆพากันหัวเราะครื้นเครง ยายรู้สึกพอใจที่เห็นพวกเด็กๆรู้จักวิเคราะห์หาเหตุผลจากเรื่องที่ได้ฟัง ยายมั่นใจว่าพวกเขาจะต้องรู้จักใช้ความรู้ความคิดพิจารณาสิ่งต่างๆอย่างมีเหตุผล ก่อนที่จะเชื่อหรือปฏิบัติตาม นางยักษ์ใจร้ายตาย ผมชอบจังเลย น้องของปิติพูดแล้ววิ่งลงไปเล่นข้างล่าง ยายคะ พระฤาษีเปิดจดหมายนางยักษ์ออกอ่านโดยไม่ได้รับอนุญาต ไม่เป็นการเสียมารยาทหรือคะ มานีถาม ยายหัวเราะชอบใจพลางตอบว่า ธรรมเนียมไทย ผู้เป็นใหญ่หรือผู้ใหญ่ มีหน้าที่คอยสอดส่องดูแลทุกสุขของผู้น้อยหรือลูกหลาน เมื่อพบความทุกข์ก็ขจัดปัดเป่าไป นี่ถ้าพระฤาษีไม่เปิดสารอ่านดู พระรถเสนก็ตายไปแล้วนะซี ผู้ใหญ่ที่ไม่ดูแลทุกสุขหรือความประพฤติของลูกหลานน่ะ เป็นผู้ใหญ่ที่ใช้ไม่ได้นะ ถ้าเห็นหนังสือหรือจดหมายดูท่าไม่ชอบมาพากล ถึงลูกหลาน จะต้องตรวจตราดูเพื่อป้องกันเหตุร้ายไม่ให้สายเกินแก้ พระรถเสนคงคางเหลืองไปแล้วนะ ถ้าพระฤาษีแปลงสารไม่เก่ง ดวงแก้วออกความเห็น เก่งอย่างไรชูใจถาม ก็เธอไม่เห็นหรือ กลับคำพูดนิดเดียวความหมายก็เปลี่ยนไปหมดเลย มาถึงกลางวันให้กินกลางวัน มาถึงกลางคืนให้กินกลางคืน เปลี่ยนคำว่ากินเป็นรับ เสีย พระรถเสนก็ปลอดภัยและโชคดีไปเลย ดวงแก้วอธิบาย จริงๆนะ ภาษานี่สำคัญ เขียนกลับกันนิดเดียวความหมายก็ผิดไปได้ อย่างใจดีกับดีใจนี่ก็ไม่เหมือนกันเลย ปิติสนับสนุน อ้อ ยายคะ แล้วลายมือของพระฤาษีที่แก้จดหมายเหมือนกันกับลายมือของนางยักษ์หรือคะ มานีถาม ยายยิ้ม โธ่ ก็พระฤาษีมีฤทธิ์แก้ปั๊บเสกปุ๊บ ลายมือก็เหมือนลายมือนางยักษ์เปียบเลยนะสิ ทุกคนพากันหัวเราะชอบอกชอบใจ ก็จบไปแล้วนะครับเรื่อง ฤาษีแปลงสาร